กระผมนายรุ่งโรจน์วงยศ นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ระดับม.ต้น
ดิฉันนางรัตดากันทวงศ์นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ระดับม.ต้น
กระผมนายณัฐพลหนูเครือ นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ระดับม.ต้น ขอนำเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบ สร้างนวัตกรรมกะลาเพื่อสุขภาพ
หลักการและเหตุผล มนุษย์มีการดำรงชีวิตและมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จากปัจจัยหลายด้าน ทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิต ผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัย คือบุคคลอันเป็นที่รักเคารพของลูกหลาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของทุกคนในครอบครัว ลูกหลานควรดูแลเอาใจใส่ท่านด้วยความรักและความเข้าใจ จากสถิติของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน ตำบลบ้านวังหินพัฒนา หมู่ที่ 14 ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง รับผิดชอบการดูแลสุขภาพประชาชน จำนวน 4 หมู่บ้าน ประชากรทั้งสิ้น 1,253 คน และจากการติดตามเยี่ยมบ้านพบว่าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยบางส่วนดูแลเท้าไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม และไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีปัญหาทางการเดิน และส่วนใหญ่มักมีอาการเท้าชาเพิ่มขึ้น60%ซึ่งมีสาเหตุมาจากเส้นประสาทส่วนปลายเสื่อม อาจเกิดได้จากการภาวะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง ทำให้เซลล์ประสาทถูกทำลาย จากปัญหาดังกล่าว นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ซึ่งเป็นจิตอาสาในการร่วมกันพัฒนาชุมชน ร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนา คิดค้นนวัตกรรมกะลาเพื่อสุขภาพเท้า โดยปรับเปลี่ยนแนวคิดคนบนกะลาสู่พรมกะลา นวดฝ่าเท้ามาเป็นกะลานวดฝ่าเท้า โดยใช้วิธีการให้นักศึกษาและผู้สูงอายุช่วยหาวัสดุกะลาที่ใช้แล้วในชุมชน การเรียนรู้การร่วมกัน ลานกะลานวดฝ่าเท้า เป็นลานที่ช่วยนวดกดกระตุ้นฝ่าเท้า ช่วยบรรเทาอาการชาปลายเท้า ปฏิบัติร่วมกันรักษาด้วยยา และผู้ป่วยสามารถทำลานนวดเท้าได้ด้วยตนเองที่บ้าน ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน กับแนวทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ภายใต้สโลแกน กะลาเพื่อสุขภาพ ให้สอดคล้องกับการบริการด้านสุขภาพเท้าของผู้สูงอายุ รวมถึงที่ผู้ที่สนใจนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อพัฒนารูปแบบกะลาเพื่อสุขภาพ เป็นนวัตกรรมด้านการดูแลสุขภาพกายของผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเบาหวาน 2. เพื่อศึกษาผลการทดสอบประสิทธิภาพในการใช้อุปกรณ์กะลาเพื่อสุขภาพ โดยวิธีการประเมินอาการชาฝ่าเท้า วิธีดำเนินการ 1. ครูกศน.ตำบล นักศึกษาจิตอาสากศน.ตำบลเถินบุรี ร่วมประชุมวางแผน และศึกษาภาคทฤษฎีร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนา 2. นักศึกษาจิตอาสากศน.ตำบลเถินบุรี ศึกษาวิธีการในการทำอุปกรณ์นวดฝ่าเท้าด้วยกะลา และหาวัสดุที่จะใช้ในการดำเนินการ 3. ดำเนินการจัดทำอุปกรณ์นวดฝ่าเท้าด้วยกะลาดังนี้ วัสดุที่ใช้ในการดำเนินการ 1. เหล็ก 2. กะลา 3. กาว 4. ไม้แผ่นกั้นกระดาน 5. กระดาษทราย ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. คัดเลือกกะลามะพร้าวขนาดพอดี ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไป เลือกเฉพาะดานที่มีตา กะลาตัวผู้ 2. นำกะลาที่คัดไว้แล้วมาล้างทำความสะอาด นำกะลาที่ล้างสะอาดแล้วไปผึ่งแดดให้แห้ง 3. ตัดเหล็กวัดขนาดตามที่ต้องการ แล้วเชื่อมตามขนาดที่ต้องการ ทำเป็นราวสองทางเดิน ยาวประมาณ 1 เมตร 20 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างกะลาพอประมาณ 4. นำมะพร้าวมาขัด และเรียงเลือกตามขนาด นำมาเรียงเป็นแถว เพื่อติดกาวร้อนระหว่างกะลากับแผ่นไม้ 5. นำแผ่นกะลามาประกอบกับโครงเหล็ก 6. จะได้ชิ้นงานในการนำไปใช้กะลาเพื่อสุขภาพและทดลองใช้งาน
สวัสดีค่ะ นี่คือ กะลาเพื่อสุขภาพนะคะเราได้รับการประสานงานจากนักศึกษาจิตอาสาของกศน.ตำบลเถินบุรีนะคะได้มาประชาสัมพันธ์โครงการกะลาเพื่อสุขภาพนี้นะคะโดยเอามามอบให้กับ บ้านหนังสือชุมชนนะคะเพื่อให้เราได้ทำการ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะทีนี้จากการที่ เราได้ประชาสัมพันธ์ก็มี ผู้สูงอายุนะคะก็ ส่วนใหญ่ท่านก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคความดันเบาหวานนะคะได้มาใช้บริการนะคะจากช่วงการได้ฝึกไประยะหนึ่งนะคะการบริหารไประยะหนึ่งเนี่ยก็ทำจากการประเมินก็ทำให้ทราบว่าท่านบอกว่ามีอาการดีขึ้นนะคะก็เราก็รู้สึกว่ามันได้ผลเป็นประโยชน์จริงๆนะคะทีนี้ก็ดิฉันก็ได้เอานำไป ประสานต่อกับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลเถินบุรีนะคะท่านก็ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ มีการนำเสนอโครงการเพื่อจะสานต่อตัวนี้ให้เกิดประโยชน์กับทั่วไปเพราะฉะนั้นจากการประเมินดิฉันคิดว่าโครงการกะลาเพื่อสุขภาพเนี่ยให้ประโยชน์แก่ผู้ที่จะดูแลสุขภาพได้อย่างแท้จริงค่ะ